เรามาดูนะครับ 1,000 วอนซื้ออะไรได้บ้างนะครับ ยังมีอีกอย่างนึงคือ ล็อตโต้ล็อตโต้ของเกาหลีเป็นแบบ 45 เลือก 6 เกมละ 1,000 วอนนะครับ ตอนนี้ซื้อมา 2 เกม 2,000 มาดูนะครับว่าตรวจยังไง เราก็ตรวจใช้ QR code ตรวจเลย เข้าไปในเว็บ เข้าอินเทอร์เน็ต งวดนี้ถูก 5,000 นะครับ สำหรับรางวัลที่ 5 นะครับ คือ 5,000 และรางวัลที่ 4 คือ 50,000 สามารถรับได้ ตามร้านที่เราซื้อมาเลยครับ ร้านที่เขาขายล็อตโต้นะครับ แต่ถ้าเป็นรางวัลที่ 3 2 1 เนี่ยต้องไปรับที่ธนาคารนะครับ